กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับเกมทู่ซีค่ายน้ำเงินชินวัตรขึงอยากเดินยังไงต่อขอบคุณข่าวจากบางกอกบิสนิว .com ครับ ควันหลงหลังจากเข้าบ้านจันทร์สองล่าของอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่หอบหิ้วเนวินชิดชอบครูใหญ่แห่งภูมิใจไทยไปพูดคุยเคลียร์ปมคาใจกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกและแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังเสร็จภารกิจเดินทางเยือนเยอรมนีแพทองธารไขข้อสงสัยถึงเหตุผลของการพบกันของสี่ผู้มากบารมีทางการเมืองจากสองพรรคคือพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยโดยเฉพาะเวลานี้มีชื่อเนวินมาแจมเมื่อไหร่เมื่อนั้นย่อมต้องมีเรื่องสำคัญ ท่ามกลางการจับตาถึงความไม่ลงรอยหลายเรื่องในทางการเมืองขบเหลี่ยมเฉือนคมมาเป็นระยะจนหลายนโยบายของพรรคเพื่อไทยชะงักเดินเดินหยุดหยุด คำตอบจากปากลูกสาวทักษิณมีนัยยะค่อนข้างมากโดยยอมรับว่ามีการคุยกันทุกเรื่องที่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องนโยบายและคุยกันว่าคิดเห็นอย่างไรอยากเดินอย่างไรต่อและควรเดินอย่างไรกันดีเป็นสิ่งที่ปรึกษากันพร้อมกับยอมรับว่าเห็นไม่ตรงกันก็เลยมาตกลงกันว่าเราจะเดินอย่างไรกันต่อ ประโยคจากปากของแพทองธารที่ว่าอยากเดินอย่างไรต่ออาจจะสะท้อนทางเลือกที่ทักษิณหยิบยื่นทางเลือกให้ค่ายน้ำเงินต้องตัดสินใจอะไรหรือไม่เพราะมีกระแสข่าวระบุว่าทักษิณส่งสัญญาณครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายขอให้พูดคุยกันตรงๆอย่าตุกติกโดยที่ยังไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้แต่อย่างใดประเมินท่าทีหลังจากนี้ของค่ายน้ำเงินน่าจะเดินตรงคีกับรัฐบาลมากขึ้นแม้จะเผชิญเกมวัดพลังในการเดินหน้าตรวจสอบการหัวเลือกสวตามที่คณะกรรมการคดีพิเศษรับกรณีฟอกเงินเป็นสารตั้งต้นไว้แล้วและยังไม่แน่ว่าจะขยายผลปมอื่นๆเป็นคดีพิเศษอีกหรือไม่ทั้งอ้างยี่ซ่องโจรปมหัวและอื่นๆแน่นอนว่าหลายคนกำลังหนาวๆร้อนๆไม่เว้นแม้แต่นักการเมืองมีชื่ออีกหลายคนสถานการณ์ที่เป็นอยู่เหมือนบังคับให้สีน้ำเงินต้องเลยตามเลยไปกับรัฐบาลที่นำโดยเพื่อไทยการจะเล่นเกมพลิกขั้วเหมือนสมัยที่แตกหักนายใหญ่ไปจับมือฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารดันอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกน่าจะยากที่จะเกิดซ้ำรอยให้เห็นเงื่อนไขวันนี้ดูจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงการที่ค่ายน้ำเงินจะควงแขนพรรคร่วมที่เหลือไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับค่ายส้มพรรคประชาชนดันเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิขึ้นแทนแพทองธารแทบเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยอุดมการณ์หรือจุดยืนเรื่องต่างๆ ประเด็นสำคัญสัญญาณจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมรวมถึงท่าทีของกองทัพวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วค่ายน้ำเงินก็น่าจะรู้ดีว่าต้องยืนอยู่ตรงไหนแม้ท่วงท่าลีลาการต่อรองในยุคนี้จะมีช่องให้สำแดงเดชอยู่บ้างแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนสมัยร่วมรัฐบาล3ป.ที่ได้รับการโอค่อนข้างมากเพราะเสียงปริ่มน้ำหันกลับมาดูเสียงของรัฐบาลวันนี้ถึงไร้เสียงของค่ายน้ำเงินก็อาจจะไม่ได้ทำให้รัฐนาวาชินวัตรล่มไม่เป็นท่าเรื่องนี้แกนนำเพื่อไทยและแนวร่วมเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ตั้งแต่ฟอร์มรัฐบาลแล้วเพราะรู้ดีว่าพรรคอันดับ2ซึ่งมีอำนาจต่อรองสูงจนอาจจะต้องเจอเกมยึกยักชักปลั๊กจนไปกันต่อลำบาก ทว่าในท้ายที่สุดเกมแตกหักระหว่างภูมิใจไทยและเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เห็นในเร็ววันนี้หรือในเทอมรัฐบาลนี้เนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลส่วนใหญ่ยังแฮปปี้กับอำนาจในมือไม่ต่างกับพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยที่ต่างต้องเก็บเกี่ยววันเวลาที่เหลืออยู่ในอำนาจอย่างเต็มที่โจทย์ใหญ่ค่ายแดงต้องการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับการเข็นเมกะโปรเจกต์ดันร่างพรบ Entertainment Complex ร่างกฎหมายพนันออนไลน์ที่จ่อชงเข้าครม.ตามความต้องการเร่งด่วนของรัฐบาลซึ่งสองเรื่องหลังค่ายน้ำเงินก็ดูจะแฮปปี้ได้ร่วมวงแชร์อำนาจกับเขาไปด้วย ไหนจะยังได้ลุ้นให้รัฐบาลทุ่มงบต่อสัญญาการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโมโต GP ที่เมืองหลวงค่ายน้ำเงินอีกดอกปัจจัยเรื่องผลประโยชน์จึงมีส่วนช่วยให้คลื่นลมในรัฐบาลราบเรียบหรือโหมกระหน่ำรุนแรงทั้งหมดก็อยู่ที่การบริหารจัดการให้ทุกฝ่ายพอใจทุกอย่างก็เดินหน้าได้ทางด้านของเกมล้มสวโดยมีคณะกรรมการคดีพิเศษหรือกคพ.กรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรมเป็นกลไกให้นายใหญ่ค่ายแดงเคลื่อนเกมรุกครูใหญ่สีน้ำเงินแม้จะพ่ายยกแรกแต่ศึกนี้ยังไม่จบมีลุ้นกันต่ออีกหลายยก ภายหลังบอร์ดกคพ.มีมติไม่รับคดีหัวการเลือกสวตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 วงเล็บอ้างยี่มาตรา 116 วงเล็บความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งรัฐซึ่งฐานความผิดดังกล่าวต้องให้บอร์ดกคพ.พิจารณาตามมาตรา 21 วรรค 1 วงเล็บ 2 โดยต้องใช้เสียง 2 ใน 3 หรือ 15 เสียงจากกรรมการทั้งหมด 22 คนทว่าการโหวตของบอร์ดกคพ.มีเสียงเห็นชอบเพียง 11 เสียงไม่เห็นชอบ 4 เสียงงดออกเสียง 3 เสียงและไม่มาประชุม 3 เสียงทำให้คดีหัวการเลือกสวถูกตีตก โดยบอร์ดกคพ.มีมติเห็นว่า DSI ดำเนินคดีพิเศษเรื่องฟอกเงินได้โดยไม่ต้องใช้มติบอร์ดเนื่องจากมีการประเมินว่ามูลค่าทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิดน่าจะเกิน 300 ล้านซึ่งอยู่ในอำนาจของอธิบดี DSI อยู่แล้วจากเดิมเบอร์ 1 ตราช่างอาสาออกรบแทนนายใหญ่ตั้งข้อหาหัวการเลือกสวหวังสอยสวสีน้ำเงินข้อหาอังยี่ซ่องโจรแต่ไปไม่ถึงเป้าหมายทำได้แค่ข้อหาฟอกเงินโดยคาดว่าจะมีกระบวนการสืบสวนสอบสวนที่ใช้เวลาเป็นปีเนื่องจากต้องมีการสืบพยานหลักฐานจำนวนมากเพราะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องถึง 1,200 คน นอกจากนั้นยังต้องมีความเห็นจากพนักงานสอบสวนอีกว่าเห็นควรสั่งฟ้องกับบุคคลใดบ้างหรือโยงใยไปถึงบุคคลที่อยู่ภายนอกวงด้วยทั้งนี้อาจจะต้องส่งไปถึงพนักงานอัยการและชั้นศาลด้วยทำให้เวลาทอดยาวไปอีกนานด้านบิ๊กสีน้ำเงินและสวสีน้ำเงินน่าจะหายใจได้โล่งขึ้นว่ากันว่ามี super big name ยื่นมือเข้ามาช่วยประสานต่อสายให้บอร์ดกคพ.ปฏิบัติการช่วยค้ำอำนาจสวสีน้ำเงินปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจึงชัดเจนว่าศึกระหว่างนายใหญ่สีแดงกับครูใหญ่สีน้ำเงินยังต้องรบกันอีกหลายยกเนื่องจากแค้นเก่าที่มาพร้อมวาทะมันจบแล้วครับนายยังไม่ได้รับการชำระแค้นใหม่ที่มีหลายปัญหาสะสมยิ่งทำให้รอยร้าวบาดลึกแม้นายใหญ่สีแดงจะเปิดโอกาสให้ครูใหญ่สีน้ำเงินเข้ามาเคลียร์แต่ละปมก็ยังไม่มีทีท่าจะอภัยโทษให้กันได้ช็อตวัดใจต่อจากนี้จึงต้องจับตาเกมโหวตญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรทุกสายตาจะจับจ้องไปที่ 69 เสียงของพรรคภูมิใจไทยว่าจะแถวตรงโหวตไว้วางใจให้นายกทั้งหมดหรือไม่ที่สำคัญก่อนการโหวตน่าติดตามว่าครูใหญ่สีน้ำเงินจะเปิดเกมต่อรองนายใหญ่นายกอุ๊งอิ๊งในรูปแบบใดอีกเพราะตั้งแต่ร่วมหัวจมท้ายในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลมาด้วยกันประเด็นต่อรองจากค่ายสีน้ำเงินมีให้เห็นหลายครั้ง ขณะเดียวกันในเกมของนายใหญ่สีแดงยังมีแนวร่วมขยับให้เห็นโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมออกมาประกาศค้ำนายกอยู่ขั้วรัฐบาลโดยอัพตัวเลขสสกล้าธรรมจาก 24 เสียงเป็น 34 เสียงคาดว่าจะดูดสสจากค่ายลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 20 เสียงและบางส่วนจากพรรคเล็กขั้วฝ่ายค้านว่ากันว่าแนวทางของนายใหญ่สีแดงพร้อมขับพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแต่ติดเงื่อนสวที่ต้องอาศัยความร่วมมือในการผ่านร่างกฎหมายสำคัญลำพัง 69 เสียงพรรคภูมิใจไทยสามารถหาเสียงสสมาเพิ่มเติมให้เกินกึ่งหนึ่งของสภาได้ไม่ยากโดยมีกระแสข่าวออกมาว่าผู้กองธรรมนัสอาสาเป็นแม่ทัพให้นายใหญ่ในการรวบรวมเสียงสสจากขั้วฝ่ายค้านมาทดแทนพรรคภูมิใจไทยโดยมีการพูดคุยกันถึงสูตรเปลี่ยนขั้วหลายครั้งจากปัญหาที่เป็นรอยร้าวยากจะไปต่อด้วยกันได้ระหว่างค่ายแดงค่ายน้ำเงินที่งัดข้อกันอยู่ประกอบด้วย 1 นโยบาย Entertainment Complex โดยครูใหญ่ต้องการให้จัดสรรโควต้าไปยังพื้นที่เมืองหลวงสีน้ำเงิน 2. แก้พรบพนัน 2478 3. พนันออนไลน์ถูกกฎหมาย 4. ทิศทางแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอยู่ระหว่างรอให้ครบเวลา 6 เดือนที่ต้องพักการพิจารณาพรบประชามติเนื่องจากสวสีน้ำเงินพลิกให้กลับมาใช้การลงคะแนนล็อก2ชั้นเมื่อถึงวันต้องโหวตยืนยันมติสสต้องวัดใจสสสีน้ำเงินจะโหวตในทิศทางใด 5. กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์การเช่าที่ดิน 99 ปีโดยอยู่ระหว่างการพิจารณาแต่มีความเคลื่อนไหวของสายสีน้ำเงินเตรียมโหวตโน 6. ทิศทางสัญญาณโมโต GP ที่เพื่อไทยต้องสนับสนุน 7. ปมที่ดินสนามกอล์ฟอันพายของนายกอุ๊งอิ๊ง และ 8. คดีที่ดินเขากระโดง โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ภายใต้ความดูแลของเดอะซันสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคม เล็งฟ้องศาลปกครองกรณีกรมที่ดิน ภายใต้การกำกับดูแลของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย เพิกถอนคำสั่งไม่ถอนโฉนดที่ดินเขากระโดง เมื่อปมร้อนปมรบรอวันปะทุ จึงต้องจับตาว่าเกมขบเหลี่ยมระหว่างนายใหญ่กับครูใหญ่ การขับพรรคภูมิใจไทยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะการเลือกตั้งปี 2570 หลายพื้นที่ค่ายแดงต้องแย่งชิงกับค่ายน้ำเงิน หากจะเปิดศึกรบกัน จำเป็นต้องตัดกำลังตัดท่อน้ำเลี้ยงให้เร็วที่สุด ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมือง ขอบคุณข่าวจาก bangkokbiznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ